สวัสดียามเย็นทุกๆท่าน คณะอาจารย์และก็พี่ๆน้องๆที่เป็นพวกทั้งหลาย ที่ใช่ก็ดีไม่ใช่ก็ดี ไปฟังเซียน รู้สึกว่ามันจะเพี้ยนกันไปใหญ่แล้ว ขอออกมาพูดสักหน่อย เกี่ยวกับการเล่น พระหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ เพราะผมเองจะเทิดทูนบูชา บุญบารมีของท่าน หรือฟื้น อดีตเก่าๆที่ ถูกทำลายไปถูกทิ้งไปสูญหายไป และขอกราบ สวัสดีนะคุณวรายุทธ นะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ หลวงพ่อเงินนะฮะกำหนด การสร้างพระรูปหล่อของหลวงพ่อเงิน ไม่มีขีดจำกัดไม่มีระบุนะครับ ไม่มีการจงใจที่จะมาใส่แร่เหล็กไหลดูดติดตึ๊บตึ๊บนะครับวันนี้ผมจะมาขอพูดนะฮะให้ ทุกท่านได้เข้าใจเกี่ยวกับ เรื่อง แม่เหล็กดูดทองเหลืองติดนะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นทองเหลือง 100% ทองเหลือง 100% เนี่ยแม่เหล็กอะไรก็ดูดไม่ติดครับดูดไม่ติด แต่คราวนี้เวลาหลอม 7 วันหลอมที10 วันหลอมทีที่หน้าวัดท้ายน้ำนะครับ ทวดผมเคยเล่าให้ฟัง นะครับ ทำทีแจกทีทำทีจำหน่ายที แล้วแต่ได้มากได้น้อยพอทำหุ่นเทียนได้ครบ7 วัน 8 วันขึ้นเตาเผาพิมพ์ ก็ประกาศให้ชาวบ้าน ท้ายน้ำ บ้านท้ายน้ำ และบริเวณใกล้เคียงช่วยกันหาโลหะต่างๆนะครับหาโลหะต่างๆ เอามาหลอมหลวงพ่อเงินซึ่งมีขัน ทองเหลืองโตกพานตะบันหมาก ทัพพี ขันเงิน ขันนาค เป็นโลหะต่างๆนะครับที่ พอที่จะหาได้ในท้องถิ่นนะครับเป็นเงินเป็นทองคำเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใครมีฐานะหน่อยก็อาจจะใช้ทองคำหย่อนลงไปในเบ้า คราวนี้เบ้าเวลาหลอมทองนะครับเวลาหลอมทอง เนี่ยเวลาเต็มเบ้าเนี่ยเขาใช้ถ่านนะครับใช้ถ่านนะหมก สุมเข้าไปที่เบ้า คราวนี้ถ่านเนี่ยเวลา มันย่อยสลายหรือสุมกันมากๆเนี่ย เกิดเป็นเถ้าแล้วก็ โมเลกุลของถ่านเนี่ยเล็กลงพอเล็กลงก็เต็มไปในเบ้า พอเต็มเข้าไปในเบ้าหลอมเนี่ยครับ เขาก็ใช้เหล็กกลมนะครับเหล็กกลม4หุ่น5หุ่นเนี่ย คนน้ำทองนะครับคนน้ำทอง แล้วก็ตักถ่านที่คาอยู่ในเบ้านะครับตักออก แล้วก็ใส่ทองเหลืองเข้าไปใหม่ ใส่เข้าไปใหม่ พอมันยุบละลายลงไปใส่ถ่านหมกแล้วก็ใช้มือเนี่ยสูบ นะครับพัดลมก็ไม่ทันสมัยเหมือนสมัยนี้ สมัยนี้พัดลมเนี่ยมันทันสมัยพอมันทันสมัยปุ๊บเสียบปลั๊กได้กดสวิตช์จะเอาทองให้น้ำจัดขนาดไหนเดือดขนาดไหนทำได้นะครับแต่สมัยโบราณเนี่ย ใช้นะครับเขาเรียกว่าโลง สูบลมครับ เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม สูบ ดันลมเข้าไป เป่าถ่านให้ถ่านเนี่ยมีความแรงนะครับมีความแรง แล้วทองเหลืองที่อยู่ในเบ้านะครับมันก็จะละลายลงไปพอละลายลงไปแล้วเนี่ย พอจะเติมถ่านทีก็ใช้เหล็กนะครับใช้เหล็กก็คนอีก และพ่อแม่พี่น้องและอาจารย์ทุกท่านนะครับที่เคารพรักทั้งหลาย ลองคิดดูว่าความร้อนเวลาทองเหลืองละลายเป็นน้ำแล้วครับใช้เหล็กลงไปคนเนี่ยครับ เหล็กเนี่ยก่อนเลยครับก่อนเลยละลายลงไปนะก่อน คน พอคนเสร็จตักเอาขี้เถ้าขี้ถ่านขี้ทองนะครับบริเวณปากเบ้านะครับ ตัก เอาน้ำเอาทองออกให้เหลือแต่น้ำทองคราวนี้พอเหลือน้ำทองเนี่ยก็เอาไอ้ส่วนที่ว่า เรียกชาวบ้านเนี่ยครับใส่ลงไปอีกใส่ลงไปอีกก็หมกถ่านอีกแล้วก็คนกันอยู่งั้น คนแล้วคนอีกนะครับเหล็กที่คนเนี่ยบางทีเนี่ยหลุดไปเลยขาดเลยครับเพราะมันเจอความร้อนมากๆเนี่ยละลายเข้าไปในเบ้าเลย นะ พอเหล็กเนี่ยมันละลายลงไป แล้วเวลาตักเอาไปหยอด เททองเททองหล่อทองเหลืองนะครับ เอาไปเทหล่อพอเทหล่อปุ๊บเนี่ย ไอ้กระบอกที่ใช้ตักทองนั่นก็เป็นเหล็กอีกครับเป็นเหล็ก พอไปเจอความร้อนก็เกิดมีความละลายมีการละลายลงไปในน้ำทองพอลงไปในน้ำทองเนี่ย ทองที่เป็นน้ำเนี่ยครับ มันก็จะมีส่วนผสมของเหล็ก ถ้าเราสังเกตดีๆนะเราเคี่ยวสมมุติเราเคี่ยวน้ำตาลเราเคี่ยวน้ำตาลนะครับเราเคี่ยวน้ำตาล จะให้น้ำตาลเนี่ย เป็นน้ำเชื่อมนะครับเป็นน้ำเชื่อม คราวนี้ลักษณะน้ำตาลเนี่ยต้มแรกๆเนี่ย รสชาติมันก็ไม่หวานเท่าไหร่ พอนานนะเข้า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 มันก็จะเหนียวนะครับมันจะเหนียวลักษณะคล้ายๆกับทองเลยครับถ้าเคี่ยวนานๆนะครับ ไอ้ส่วนบนเนี่ยที่เป็นสังกะสีเป็นเงิน เป็น เขาเรียกว่าโลหะที่เบานะครับมันก็จะมีการระเหย ไอ้ส่วนที่ไม่ระเหยอะครับมันก็จะไหลลงล่างเช่นทองแดงทองคำ เงินต่างๆที่มีน้ำหนักนะครับจะอยู่ก้นเบ้า คราวนี้พออยู่ก้นเบ้าเนี่ยช่างก็จะค้นนะ เอาเหล็กนั่นนะมาค้นใหม่ค้นให้มันฟุ้ง เหมือนเราบีบมะนาวใส่น้ำพริกอะครับถ้าเราไม่ค้นมันก็ไอ้ตรงนู้นก็จะเปรี้ยว ไอ้ตรงนี้ก็จะเค็มไอ้ตรงนู้นก็จะหวาน คือไม่เหมือนกัน ก็เฉกเช่นเดียวกันกับน้ำทองหล่อหลวงพ่อเงินเหมือนกัน ถ้าคนไม่เข้ากันนะครับ ฟังให้ดีๆนะฮะถ้าหากว่าคนน้ำทองแล้วไม่เข้ากัน ไอ้ส่วนที่เป็นสังกะสีไอ้ส่วนที่เป็นเงินบางคนก็เรียกพลายเงินอันนั้นอาจจะเป็นปากเบ้านะฮะลงก้นลงมาทองก็จะสวยหน่อยก็อาจจะมีเนื้อทองคำผสมลงไป นะครับกลางๆก็อาจจะมีเนื้อทองแดงผสมลงไปเหนียวมากๆก้นเบ้าเลยก็หนืดมากๆก็เป็นทองแดงเนื้อทองแดงก็มีเนื้อทองผสมก็มีเนื้อทองเหลืองก็มีเนื้อเงินก็มีเนื้อ พวงก็มีครับมีหลายหลายเนื้อหลายโลหะ ไม่ใช่มาชี้ต้องเป็นทองเหลืองผสมอย่างเดียวเบ้าต้องอย่างนี้ตำหนิต้องอย่างนี้นะครับ มันเป็นนิยามที่ผิดๆนะครับ ให้ความรู้ที่ผิดๆที่เพี้ยนๆนะครับ คือผมบอกตรงเลย คนที่ให้ความรู้มาเนี่ยว่าตำหนิจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้ขนาดมันโชว์ในหนังสือแต่ละองค์หน้าตาไม่เหมือนกันเลยเพราะอะไร นะครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ท่านตรงเข้าใจว่า หลวงพ่อเงินวัดบางคลานที่เขาสร้างหุ่นเทียนมาเนี่ยเป็นงาน handmade นะครับ ยุคแรกๆสร้างทีละองค์แกะขึ้นทีละองค์แกะขึ้นทีละองค์แล้วก็เทนะครับเทเป็นช่อออกมาเนี่ย ลักษณะคล้ายๆก้างปลาทูเนี่ยครับประมาณ9องค์9องค์11องค์13องค์นะครับเทมาเป็นช่อหนึ่งนะครับเป็นก้างปลานะครับลักษณะเป็นก้างปลาลงมา พอเทลงมาแล้วเนี่ย พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ น้ำทองที่ตักออกจากเบ้านะครับ มันจะไม่ balance กันทั้งเบ้านะครับไม่ balance กันทั้งเบ้าเพราะว่า โลหะต่างๆเนี่ยมันมีชั้นอยู่นะครับมีชั้นอยู่มีทั้งเบา เบาแล้วก็มามีน้ำหนักและจนกระทั่งหนักสุดนะครับที่อยู่ก้นเบ้า เพราะว่าไม่ได้เททีเดียวหมดเบ้า เททีละครั้งเนี่ยเบ้าหนึ่งอ่ะประมาณ40โล50โลสมัยนั้นเขามีเบ้าหลอมและเบ้า60โลขนาดเล็กเนี่ยครับ เอามาตั้งใส่แล้ว60 โลเนี่ย ทองอะโลหะทั้งหมด60 โลเนี่ย พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก ลองคิดดูสิว่าเราเท เนี่ยได้จำนวนกี่องค์นะครับให้คิดดูให้หลับตาแล้วก็นึกดูคิดดูนะครับเป็นยุคต้นๆนะฮะยุคต้นๆนะครับ เนื้อหาสาระหน้าตาที่แปลกๆที่ผมเคยโพสต์ลงให้ดูนะ ผมกลัวจะถูกทอดทิ้งนะครับ ให้ท่านสังเกตดีๆมีตั้งแต่6 สลึง2 บาทและขนาดใหญ่เท่าหัวแม่มือนะครับใหญ่ แต่เนื้อหาสาระนะครับจะต้องคมชัดสวย นะครับหนัก2 บาท ให้ท่านสังเกตว่า1วัดมาบมะไฟ เขาทำไมถึงทำองค์ใหญ่ วัดปากน้ำหลวงพ่อฟุ้งทำไมองค์ใหญ่ วัดท่าล่อพิจิตรหลวงปู่ภูทำไมองค์ใหญ่ นะครับสมัยโบราณ นั่นคืองาน handmade ขนาดลูกศิษย์นะยังทำองค์ใหญ่เท่าหัวแม่มือนะครับ แกะขึ้นมาทีละองค์แกะขึ้นมาทีละองค์ยังไม่รู้การทำพิมพ์นะครับยังไม่รู้การทำพิมพ์ พอเริ่มมีวิวัฒนาการเริ่มทำพิมพ์ก็ปีประมาณ2460ถึง2462ที่มาสร้างกรุงเทพนะครับ ใช้เป็นพิมพ์ปูนซีเมนต์แล้วครับอันนั้นเดี๋ยวผมจะ ทำให้ ท่านได้ดูได้ชมนะครับ แล้ววิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะตัดต่อทำ YouTube เพื่อ ไม่ให้เราได้หลงผิดกัน เพราะว่าดูแล้วจะเลอะเทอะนะครับเลอะเทอะ ราคามากมายมหาศาล จริงๆอ่ะสมัยก่อนเขาให้กันฟรีๆครับ ไม่จำเป็นให้กันด้วยใจนะครับให้กันด้วยใจไม่ใช่ ราคาค่างวด แล้วให้ท่านคิดดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องน้ำทองที่ผมพูดมาข้างต้นนะครับที่ว่าดูดแม่เหล็กติดนะครับ ถ้าก้นเบ้าเนี่ยน้ำเหล็กที่มันละลายที่เราใช้ไอ้ตัวคนลงไปเนี่ยมันละลายเนี่ยเหล็กอะอยู่ด้านล่างเยอะเนี่ย โอกาสที่ดูดแม่เหล็กติดมันก็มี ดูดแบบแผ่วเบาก็มีนะครับ ก็อย่าไปคิดมากนะครับ อย่าไปหลงไหลอย่าไปเชื่อทำใหม่ก็ติดนะครับทำใหม่ก็ติดอันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะฮะ เพราะผมเป็นช่างนะครับ ผมรู้นะครับผมจะมาแก้ปัญหาแล้วก็จะมาพูดให้ท่านได้ฟังนะครับให้ท่านได้รู้จะได้ไม่ไปหลงทางผิดๆนะครับ เพราะว่า พุทธคุณของท่านจริงๆถ้าชาวพิจิตรจริงๆครับอย่างผมนะครับชาวพิจิตรนะพี่จอร์จนะ แล้วก็ สมาคมที่ว่าเป็น ประธานหอการค้าจังหวัดพิจิตรนะครับที่เชิญผมเข้าไปเป็นวิทยากรที่จะอธิบายนะครับ ผมจะเอาข้อมูลจริงๆเนี่ย เอาไปให้เยาวชนรุ่นหลังได้ศึกษานะครับเดี๋ยวมันจะสูญหายไป เพราะว่าดูพระกันบางทีเลอะเทอะนะครับเลอะเทอะมากที่ผมตั้งกลุ่มนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ กลุ่มหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับหลวงพ่อเงินบางคลานแอดเข้ามาได้เลยครับผมรับตลอดถ้าใครอยากจะศึกษากับผม ไม่มีมาจำหน่ายไม่มีมาขาย เพราะไม่ได้หวังรวยทางนี้นะครับต้องเข้าใจนะฮะเพราะว่าเราต้องการเผยแพร่วิชาความรู้ที่ผมมีนะครับที่ผมมีที่ผมได้ยินมาเพราะว่าทวดผมเนี่ยตอนที่ท่านเสียเนี่ยอายุ117ปี ตอนนั้นผมอายุ13ปีทวดผมเนี่ย ไป อาบน้ำมนต์นะฮะตอนท้องที่วัดท้ายน้ำไปอาบที่หลวงลุงเขาเรียกหลวงลุง ทวดนะครับ คือ แม่ของยายนะครับแม่ของยายเป็นสาวท้องแรกนะครับ ท้องแรกนี่คือสังตาหยวกนะครับสังตาหยวกบ้านผมอยู่ท้ายน้ำนะครับท้ายน้ำคลองสะนะครับ ถามเด็กคลองสะนะครับ เขาจะรู้ดีนะครับที่เป็นเพื่อนในเฟซก็ดีนะครับเพราะว่าผมเนี่ยพิจิตรแท้ๆบ้านผมเกิดอยู่ที่คลองสะบ้านคลองสะนะครับ บ้านตาหยวกบ้านตาหยวกที่หลวงพ่อเงินท่านได้รดน้ำมนต์นะครับแล้วก็ คือ ยายของตาหยวกอีกทียายของตาผม นะฮะก็คือยายของยายผม เป็นน้องสาวหลวงพ่อเงินคนที่6นะครับอันนี้ผมกล้ายืนยันได้ไปถาม ญาติทางกำนัน ลูกหลานกำนันเมียนตำบลไทยน้ำนะครับ และนามสกุลพิศอ่อนเพราะว่าตาผมเนี่ยนามสกุลจุลพันธ์ เกิดบางคลานครับเกิดบางคลาน เป็นพระเอกลิเกเก่านะครับ ตีระนาดอยู่ชื่อนายมากนะครับชื่อนายมากจุลพันธ์นะครับ ทุกท่านคงจะรู้ดีนะครับคงรู้ดี เพราะว่าโคตรเงาเราตระกูลผมช่างนะครับช่าง คือรุ่นทวดเนี่ย สร้างพระอุโบสถที่วัดบางคลานนะครับ ไอ้ที่มาเล่ากันผิดๆเล่าไม่ถูกเนี่ย บางทีมันเลอะเลือนนะครับมันก็ อดล้นทนไม่ได้แล้วก็ต้องออกมาพูดบ้างครับมาพูดเพื่อให้ทุกท่านนะอย่าหลงผิดอย่าหลงทางอย่าไปหลงซื้อในราคาแพงๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้ เศรษฐกิจไม่ดี หลวงพ่อเงินในโพทะเล วังจิกนะแถบวังจิกริมแม่น้ำยมนะครับวังเทโพเนี่ยเริ่มเอาออกมาขายกินกันเพราะไม่มีเงินแต่คราวนี้มันนอกตาเซียนทั้งหมดครับนอกตาเซียนทั้งหมดเพราะมันเป็นงาน handmade หน้าตาเนี่ยจะแปลกขนาดเนี่ยจะใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่มาก2 บาท2 บาท6 สลึงนะครับบาทหนึ่ง5 สลึง อันเนี้ยมีทุกขนาดนะครับก่อนที่จะมาสร้าง ที่กรุงเทพนะครับ ไอ้พิมพ์นิยมที่มาเรียกพิมพ์นิยมนิยมเนี่ยสมัยโบราณนะไม่มีใครเขารู้จักกันหรอกครับพิมพ์นิยม พอ เอาพิมพ์พอเทเสร็จเอาพิมพ์ออกมาทุบเอาค้อนทุบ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 โอ้ยพิมพ์เบ้าทุบพิมพ์เบ้าทุบเขาเรียกพิมพ์เบ้าทุบกันทั้งนั้นแหละครับ สวัสดีอาจารย์ณรงค์บ้านของสะนะครับ เนี่ยตัวจริงเสียงจริงเนี่ยเด็กของสะนะครับ อันนี้เด็กของสะผมก็เกิดที่ของสะ นะครับอาจารย์ณรงค์เนี่ยคือท่านบวชอยู่ที่วัดท้ายน้ำนะครับที่เข้ามาชม ท่านรู้ดีว่าผมเป็นลูกหลานตะหยวกจริงๆนะครับ เพราะว่า เป็นลูกหลานคือทายาทหลวงพ่อเงินแท้ๆนะครับ แต่ผมเองผมเกิดไม่ทันทวดผมมาเล่าให้ฟัง อายุ117ปีตอนนั้นผมก็อายุ14ปี ขึ้นม.3 แล้วครับขึ้นม.3 แล้วตอนทวดผมเสียเป็นศพแรกนะครับที่เผาวัดท้ายน้ำนะครับ117ปีเพื่อจะให้เมนเนี่ย มีอายุยืน ก็เอาผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยครับผู้ที่วายชนเนี่ยครับอายุมากที่สุด เอาเผาเป็นศพแรก ที่เผาศพแรกนะคือทวดผม ไปถามคนแก่ๆถ้าเขายังอยู่นะครับที่เขายังรู้ เขาเรียกว่ายังรู้ภาษานะยังรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นทายกกรรมการอยู่ที่วัดนะครับวัดท้ายน้ำแม้กระทั่งหลวงพ่อหนมนะครับไปถามดูได้ ว่าผมนี่แหละตัวจริงเสียงจริงนะฮะลูกแม่แกะนะครับลูกแม่แกะ นาอยู่หลังวัดห่างจากวัดประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ100 กว่าเมตรหลังวัดท้ายน้ำนะครับ แต่ใครไม่เชื่อไปกับผมไปนา <laughs> ไปทำนากันสักปีก็ได้ว่าจะใช่จริงหรือเปล่า เดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกใช่ไหม ไปทำด้วยกันก็ได้สักปีหนึ่ง แล้วเป็นไงบ้างสบายดีนะอาจารย์ณรงค์นะครับนี่ก็เครือญาติ ถ้าไล่กันไปไล่กันมาก็เครือญาตินะครับบ้านของสะ คือบ้านของสะนะครับ เริ่มแรกฮะที่แยกแม่น้ำยมที่แยกออกมานะครับเป็นบ้านปากน้ำ พอบ้านปากน้ำแล้วก็มาบ้านคลองสะนะครับบ้านคลองสะคลองสะแล้วก็มาวังหินวังหินแล้วก็ไปท้ายน้ำท้ายน้ำก็ไปท้ายน้ำตันวัดเนี่ยซึ่งตั้งอยู่ที่ท้ายน้ำครับ 3-4 หมู่บ้านที่เขาเรียกกันเนี่ย ก็เป็นตำบลท้ายน้ำบ้านท้ายน้ำหมู่1หมู่2หมู่3นะครับ ผมเกิดที่นั่นลกผมฝังอยู่ที่นั่นครับ เพราะว่าโคนเง่าเราตระกูลเนี่ยนามสกุลนาคโมดเนี่ยกับจุลพันธ์เนี่ยจุลพันธ์เนี่ยให้ไปถามได้เลยว่าบางคลานเนี่ยมีไหมครับ รู้จักตามากไหมตามากจุลพันธ์นะครับถ้าคนบางคลานจริงๆนะครับ ผมเชื่อได้ เขาต้องรู้นะฮะถ้าไม่ใช่เด็กรุ่นหลัง เขาต้องรู้ ไม่ต้องมานั่งโม อันนี้เราดูกันในเชิงช่างจริงๆนะครับผมเสียดายหลวงพ่อเงินกลัวจะสูญเสียกลัวจะถูกทิ้งนะครับ เราอยากจะเก็บแล้วก็เชิดชูบารมีของท่าน ดีทุกองค์ครับเป็นหลวงพ่อเงินดีทุกองค์ แม้กระทั่งของเก๊ยังดีเลยแต่จริงๆแล้วอ่ะเราไม่ส่งเสริมเรื่องของเก๊ ของที่วางตลาดเกลื่อนกลาดตอนนี้นะครับ จะดูผิวเอยโลหะเอยต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ YouTube ทำวิธีการผลิตวิธีการดูผิวพรรณนะครับ อันนี้เดี๋ยวผม จะทำให้ดูแล้วก็ เอามาวิเคราะห์แยกแยะ พิจารณาดูว่าหล่อโบราณทำยังไง หล่อสมัยใหม่ทำยังไงพิมพ์สมัยใหม่ทำยังไงพิมพ์สมัยเก่าทำยังไงครับ เดี๋ยวได้เจอกันเดี๋ยว คลิปต่อไปเพราะว่าคลิป ที่ผ่านๆมาที่ผมทำไปบางทีผมทำตามกระแสผมลองฟังดูแล้วบางทีคนหลงผิดเยอะ ก็ อยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ อย่าหลงผิดอย่าหลงผิดเรา คนไทยเหมือนกัน รักหลวงพ่อเงินเหมือนกัน เราจะเดินแนวทางเดียวกันนะครับ ไอ้ราคา4 ล้าน 5 ล้านไม่มีวาสนาไปเช่าของเขาหรอกครับ เราใช้มันสมอง นะครับมันสมองสายตา นะครับจิตวิญญาณนะครับวิเคราะห์อะไรเก่าใหม่นะครับผมคิดว่าทุกท่านไม่โง่นะฮะ ฉลาดกันทุกคนนะครับฉลาดกันทุกคน แต่ ที่ผมมาพูดเนี่ย อาจจะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆไม่มันก็ไม่เยอะไม่มากมายไม่ใช่พูดแล้ว ดูรู้เรื่องเลยนะครับ ต้องศึกษานะครับต้องศึกษาต้องเรียนรู้นะครับไปพร้อมๆกันไปพร้อมๆกัน พยายามสังเกตดูไปพร้อมๆกันนะครับ ผมว่าคนชมมากมายมหาศาลเลยตอนนี้ อากาศสวัสดีนะครับทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะครับ อาจารย์ทุกท่านเลยนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับด้วยความยินดีครับด้วยความเคารพรักทุกท่านเลยนะครับ เพราะผมเองก็อยากจะ เผยแพร่เกี่ยวกับพิธีกรรมการหล่อโบราณนะครับการหล่อโบราณ อยากจะให้ทุกคนได้ รู้ซึ้งว่าหล่อโบราณเขาหล่อกันยังไงเขาทำกันยังไงคราวนี้พอเรารู้วิธีการหล่อโบราณไอ้หล่อสมัยใหม่ที่ปลอมแล้วก็วางขายเนี่ยต่อไปขายไม่ได้ครับผมจะบอกให้ขายไม่ได้เลยถ้าเราไม่หลงผิด ถ้าเดินสายเดียวกับผมเนี่ยครับ ให้หล่อยังไงก็มันก็เก่าไม่ได้ผมจะบอกให้เพราะว่าทองเหลืองเนี่ยเวลาหลอมแล้วเนี่ย เอาทองเก่ามาหลอมไอ้ที่เก่าก็เป็นขี้นะเป็นขี้ทอง เป็นขี้ทองลอยขึ้นมาไอ้น้ำทองที่จะหลอมเนี่ยมันก็เป็นทองใหม่ ยังไงมันก็ใหม่ ยังไงมันก็ไม่เก่า ทองเก่า ดูดอกบวบ หรือสีเหลืองแก่ๆเนี่ยมันผุดออกมาจากเนื้อในครับ ไม่ใช่เหลืองซีดๆขาวซีดๆแล้วก็มาบอกกันเป็นพระเก่าไม่ใช่นะครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายนะฮะ เราสังเกตสีก่อนขั้นแรก ผมเคยพูดหลายๆครั้งนะว่าการหล่อโบราณมันเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะทำ YouTube นะฮะทำ YouTube แล้วก็ เอาวิธีเทที่แท้จริงก็เทกันยังไงเขาหลอมทองเขาหลอมกันยังไงนะครับ พอหลอมเป็นน้ำแล้วเทลงไปเนี่ยมันจะแบบมีปฏิกิริยายังไงผิวพรรณของหลวงพ่อเงินนี่เป็นยังไงที่เขาใช้ ดินที่กรองฮะน้ำดินที่กรองปราศจากเม็ดทรายปราศจาก กรวดตากุ้งเป็นดินละเอียดที่ละเอียดมากๆนะครับกองเป็นน้ำกะทิเนี่ย พอกองเป็นน้ำกะทิปุ๊บผสมกับขี้งัวที่กองแล้วเหมือนกันที่งัวที่กองแล้วครับคราวนี้ขี้งัวที่กองแล้วเนี่ยมันก็จะมีเศษหญ้านะครับพ่อแม่พี่น้องมีเศษหญ้าพอมีเศษหญ้าเนี่ยหญ้าตัวเนี้ย มันไปผสมกับ น้ำดินนะครับเพื่อทาหุ่นขี้ผึ้งเพื่อทาหุ่นขี้ผึ้งพอทาหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยเวลาไปเผาเนี่ยเศษหญ้านะครับเศษหญ้าเล็กๆนะครับมันก็จะเป็นเส้นตามตัวองค์เลยครับเป็นเส้นเล็กๆๆๆๆนะครับเป็นตะแกรงตามุ้งมั่งอะไรมั่งเป็นเส้นนูนนูนนูนขึ้นมาเป็นเส้นของหญ้าครับพอส่องลงไปเนี่ย ผิวพรรณของหลวงพ่อเงินเนี่ย ก็จะเป็นรอยเส้นเพราะหล่อโบราณเนี่ยถ้าหล่อเรียบปิดเลยนะครับขอโทษทีนะฮะ ของใหม่ แล้ว ถ้าหากว่าสึกผ่านการใช้นะครับ ตามซอกอะครับตามซอกตามรักแร้ตามมุมลึกๆอะครับ จะต้องมีให้เห็นจะต้องมีให้เห็นหล่อโบราณนะครับให้สังเกต ขี้หญ้าเศษขี้หญ้าที่มันหลุดล่อนมาจากขี้งัวนะครับมาผสมกับขี้ดินทาผิวแรกที่เขาเรียกผิวไฟครับผิวไฟผิวแรกอะ ผสม ขี้วัวกับดินทาครั้งหนึ่งเอาไปตากไว้แห้ง ไปผึ่งลมให้แห้งพอผึ่งลมแห้งผิวที่สอง ทำถึงสามผิวนะครับทำถึง3ผิวพอทำถึง3ผิวเนี่ยถึงจะใช้ดินก็ทรายเนี่ยที่ผสมดิน1ส่วนทราย2ส่วนหรือ1ส่วนครึ่งเนี่ยนวดเข้ากันแล้วก็เอาไปแปะนะครับไปแปะเพื่อให้มันหนาขึ้นเนี่ย แล้วเอาไปเผาพิมพ์เนี่ย พอเผาเสร็จแล้วก็มาเทเนี่ยเทแล้วจะเป็นยังไงชนวนนี่เป็นยังไงพอเทไปปุ๊บ ก้านชนวนเนี่ยเวลาเรามองดูลงไปเนี่ย ถ้าเป็นของสมัยใหม่เนี่ย ตูดนี่จะเต็มเลยก้นอ่ะก้นของหลวงพ่อเงินเนี่ยจะเต็มปริบเลยเพราะว่าเขาใช้เครื่องเวียงพอใช้เครื่องเวียงปุ๊บบ้านผมก็มีพอใช้เครื่องเวียงปุ๊บ ทองอ่ะเวลายุบตัวนะครับเวลาร้อนๆเนี่ยเวลายุบตัวเนี่ยถ้าปล่อยธรรมชาตินะครับ มันจะหดตัวลงไปเองจะเป็นแอ่งนิดๆนะครับ ถ้าไม่ตูดไม่เป็นแอ่งนะครับตูดไม่เป็นแอ่ง ตรงชนวนที่ลงไปนะขอบชนวนเนี่ยจะเป็นแอ่งนิดๆมันจะยุบตัวโดยธรรมชาตินะครับ ทองเนี่ยเวลามันร้อนเนี่ยมันก็จะเบ่งตัวมันก็จะเต็มพิมพ์อยู่ พอได้รับความเย็นปุ๊บ หดตัว ริมนอกเต็มนะครับริมนอกเต็ม ถ้าเรามองในแนวของน้ำอะครับแนวของน้ำอะ จะเต็มเลย แต่ตรงกลางจะต้องยุบนิดๆนะครับยุบนิดๆเพราะ ธรรมชาติจริงๆแล้วเนี่ยทองเหลืองเนี่ยเวลาหดตัวเนี่ยจะยุบหน่อยๆนะครับจะยุบหน่อยๆนี่เป็นวิธีสังเกตนะครับ แล้วเกล็ดต่างๆพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาพูดคุยให้ท่านวิเคราะห์ให้ท่านดูนะครับให้ท่านดู เพราะว่า เราเนี่ย เอาน้ำใส่ขวดเนี่ยนะเวลาเรามองไประดับน้ำเนี่ย มันก็จะตรงไงตรงในแนวสายตาเลยนะ แต่เวลา เทเสร็จแล้วเนี่ย ได้รับความเย็นลงนะครับ จะยุบหน่อยๆนะฮะตรงชนวนนะครับจะยุบนะครับจะดูดนะฮะจะดูด ชนวนเนี่ยก็จะเลียวลงมาเลย นะครับชนวนเต็มๆเนี่ยพอได้รับความเย็นปุ๊บก็จะเลียวลงมาเลย ตรงรอบชนวนนะครับรอบชนวนจะเป็นแอ่งนิดๆแต่เป็นแอ่งนิดๆไม่นิดก็เยอะแล้วแต่นะครับแล้วแต่องค์นะฮะแล้วแต่องค์วันหลังเดี๋ยวผมจะถ่ายรูป เอาให้ดูว่าก้นของหลวงพ่อเงินที่ว่าเป็นธรรมชาติจริงๆเนี่ย พิมพ์นิยมเนี่ยก็ยุบนะครับ แต่ก่อนเขาเรียกเบ้าทุบพิมพ์เบ้าทุบพิมพ์เบ้าทุบ มีไอ้เซียนใหม่ๆเนี่ยครับ ที่ยังไม่แก่ตายกันเนี่ยเขาก็มาเรียกสมัยใหม่เรียกให้สวยหรูว่าเป็นพิมพ์นิยมนิยม โน่นก็นิยมนี่ก็นิยมพอไปให้ดูจริงๆไม่นิยมไม่เล่นฮะเล่นแต่ไอ้ที่เขามีอะครับ บางทีก็ถูกทิ้งหมดผมไม่อยากให้ถูกทิ้งนะครับผมรักแล้วก็บูชาเทิดทูนท่าน เพราะว่าผมนี่แม่ผมเนี่ยยกให้เป็นลูกตั้งแต่เล็กนะครับไปบวชที่วัดท้ายน้ำบวชแก้บน แล้วมี ปาฏิหาริย์บางครั้งเนี่ย มาเล่าให้ฟังมันก็เหมือนกับเรื่องโกหกผมก็ไม่อยากจะเล่า แล้วแต่ พระใครพระมันนะครับ พุทธคุณเนี่ย มันจะมาเล่าไม่ได้มันก็เหมือนอุตริมาโกหกให้กันฟัง บางคนก็ไม่เชื่อ มีคนแค่3คนเนี่ยอีกคนนึงเชื่ออีกคนนึงไม่เชื่ออีกคนนึงเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งสรุปแล้วผมไม่ขอเล่าผมจะมาเล่าเกี่ยวกับวิธีทำนะครับเกี่ยวกับวิธีทำ แล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านที่อยู่ใน เฟซที่เป็นเพื่อนผมในกลุ่มก็ดีอะไรก็ดีนะฮะ ยินดีนะครับยินดีให้คำปรึกษายินดีพูดคุยด้วยรักและเคารพทุกคนเลยนะครับและสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรนะฮะนอกจากคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ